สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ Smiling Tarot by Ta นะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ safe zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิกการต่ออายุสมาชิก รวมถึงการ support ตาทุกๆช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขาย Wallpaper มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจ กำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิป เช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ หวังว่าทุกคนจะสบายดีนะคะ ใครที่เจอกับเหตุการณ์ที่แบบเป็นอุทกภัยหรือว่าอะไรแบบนี้ค่ะ ตาก็เป็นกำลังใจให้นะ แล้วก็รักทุกคนเสมอนะคะ โอเค วันนี้ตาจะทำคลิปนี้ ยิ่งเขาเกลียดคุณชีวิตคุณยิ่งดี เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใคร ยังไง ทำไม นะคะ ก็รักทุกคนเสมอนะคะ มาเริ่มเมาท์มอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ถ้าอยากบอกว่าอะไร ขอเช็ค หน่อยนะคะ เช็คพลังงาน พลังงานคุณดี พลังงานคุณดีนะคะ คุณอยู่ในจุดที่ยอมรับตัวเองเป็น บางคนอาจจะมาดูคลิปนี้เพราะว่า คู่ฉันเกลียดฉันหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นคนที่ทะเลาะกันบ่อยๆอะนะคะ เป็นคู่ลิ้นกับฟันอะ ที่คุณนึกถึงอยู่ แต่ว่าถามว่าคุณแคร์ขนาดนั้นไหมก็ไม่อะค่ะ มันเป็นอารมณ์ที่แบบรู้อยู่แล้วแหละว่าคือใคร แต่ก็นิ่งๆนะคะ แต่ก็อยากรู้แหละว่าจริงๆแล้ว เขา ทำไมเขาถึงเกลียดคุณอะ <laughs> ตาก็อยากรู้เหมือนกันกับคนที่มาดู Random นี้นะคะ เอาเป็นว่า energy ตอนนี้ คุณคือผู้โชคดีท่านหนึ่งที่เชื่อว่าตัวเองสามารถเป็นคนที่โชคดีได้ ถึงแม้ว่าจะไม่เคยถูกลอตเตอรี่มาก่อน คุณก็โชคดีได้ คุณเป็นคนที่มีการปฏิบัติ เรียนรู้ ศึกษา ค้นคว้าตำราพอดแคสต์ YouTube หรือเป็นคนที่สวดมนต์นั่งสมาธิ หรือพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องของจิตวิญญาณ เรียนรู้ลงคอร์สแบบจัดเต็ม full option ก็ได้ คุณอาจจะชอบศาสตร์ดูดวง หรือเป็นแม่หมอพ่อหมอที่มาดูก็ได้ด้วยเช่นกัน Energy ของ King ใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ ถามว่าดีไหม มันก็ดีส่วนหนึ่ง แต่คุณจะต้องใช้ทั้งเหตุผลและอารมณ์ไปด้วยกัน ทั้งหยินและหยางนั่นเอง คุณอยู่ในจุดที่คุณยอมรับตัวเองได้ คุณอยู่ในจุดที่คุณเชื่อว่าถ้าฉันจะโชคดี มันไม่ได้เกิดขึ้นที่สิ่งอื่นๆนอกตัว แต่มันเกิดขึ้นที่ตัวฉันเอง บางคนปฏิบัติบางอย่างกับตัวเองในทุกๆวันเลยเป็นเรื่องดีๆ แต่คุณก็พยายามคิดว่า เอ้า แล้วไอ้สิ่งที่ฉันปฏิบัติแล้วเป็นเรื่องดีๆอ่ะ มันดีจริงไหมนะ คราวนี้ขอดู energy ตรงนี้หน่อยว่าเกี่ยวกับหัวข้อคือว่าคุณอาจจะอยากรู้ก็ได้ว่าใครวะที่เกลียดฉัน นึกออกไหมคะ ฉันก็อยู่เฉยๆของฉัน ฉันไม่ได้ไปสุงสิงกับใครนะ ยังจะมีคนที่เกลียดฉันหรือว่ามันมีคนที่ส่องคุณอยู่นะ ยังมีคนที่แบบมาสนใจชีวิตฉันอยู่อีกเหรอ ทั้งที่ฉันก็ไม่ได้สนใจ เอาเป็นว่าถึงแม้ว่าคุณจะรู้ว่าเป็นใคร แต่ก็ไม่ต้องไปสนใจมัน ไม่ต้องไปให้ค่ามัน คราวนี้นี่คือพลังงานของคุณ มาดูซิว่าเขาเนี่ยใครนะคะ ที่เกลียดคุณ อันนี้ตาก็อยากรู้เหมือนกัน ขอดูลักษณะนิสัยอะไรก็ได้ค่ะ เขานี่คือใครคนคนนี้มีอีโก้มากนะคะ ยึดติดมากๆ ยึดติดกับเรื่องลบๆ คิดแต่ในมุมที่แบบ อาจจะไม่โทษตัวเองเลยก็ได้ค่ะ แต่โทษอย่างอื่น ตารู้สึกว่าคนคนนี้ เขาอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้ตัวคุณเท่าไหร่ เขาอาจจะมีในเรื่องของการที่แอบส่องคุณ แอบอยู่ไกลๆ แต่เป็นคนที่ ถ้าพูดในภาษาไทยอ่ะ เขาเห็นคนอื่น ดีกว่าเขาไม่ได้ เขาอาจจะแอบส่องคุณในโซเชียลมีเดียถ้าคุณลงบ่อยๆ หรือถ้าไม่ใช่อาจจะเป็นคนที่อยู่ในที่ทำงาน แต่ว่ามองคุณอยู่ อันนี้มันมีไพ่แอบส่องขึ้นมานะ คราวนี้ คุณก็รู้อยู่แล้วใช่ไหม สมมุติเมื่อกี้ The Hermit ไม่ใช่ energy ของคุณ แต่เป็น energy ของใครสักคนหนึ่งที่เงียบๆ นิ่งๆ เหมือนจะดี กับคุณ แต่มันไม่ดีอ่ะ เหมือนคุณรู้อยู่แล้วนะ ว่าเขาคือใคร บางคนน่ะคะ เวลาที่คุณเจอปัญหา เขาอาจจะ เหมือนจะช่วยคุณนะ เช่นช่วยให้คุณก้าวข้าม แต่จริงๆแล้วมันเหมือนไม่ช่วยอ่ะ ตารู้ว่าคุณรู้ว่าคือใครนะ เขาอาจจะจู้จี้จุกจิกก็ได้กับคุณ จริงๆอ่ะคนที่เกลียดเราอ่ะ ตาไม่อยากให้คุณไปโฟกัสแหละ เพราะมันไม่ได้มีคุณค่าพอ แต่รู้ไว้ก็ดี นะคะ รู้ไว้ก็ดี เพราะว่าเรารู้หน้าไม่รู้ใจถูกไหม เอาเป็นว่าคนคนนี้ เขาเป็นคนที่ยึดติดในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง เช่น ในเรื่องของวัตถุอะค่ะว่า เขาอาจจะจู้จี้จุกจิกกับคุณในบางเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องเงินก็ได้ การใช้เงิน การที่บอกว่าเฮ้ยก่อนที่เธอจะเกษียณยกตัวอย่าง เธอจะต้องมีเงินเท่านู้นเท่านี้เท่านั้นนะ ก่อนที่เธอจะไปทำมันนั้น เธอต้องหาความรู้เรื่องนี้เรื่องนั้นนะ แต่ว่าถ้ามีคนมาแนะ เป็นคนที่แนะนำอะไรกับคุณนะ แต่ไอ้การที่แนะนำกับคุณนะคะ ลองมองเขาหน่อยค่ะ ว่าไอ้การที่เขาแนะนำอ่ะ เขารู้จริงไหม หรือว่าเขารู้ไม่จริง เพราะว่าคนส่วนใหญ่อ่ะ ที่เขาจะมาแนะนำคนอื่นน่ะ ส่วนใหญ่นะ เขาจะรู้ไม่จริง แต่เขาพูดเก่ง พูดเก่ง แต่ว่าอาจจะไม่ได้มีเนื้อก็ได้ เนื้อมันอาจจะมี แต่ว่ามันอาจจะไม่รู้จริงอ่ะ นึกออกไหมคะ แล้วก็คนคนนี้มักจะมองโลก เช่น เศรษฐกิจไม่ดีเธออย่าไปลาออกเลย เศรษฐกิจแบบเนี้ยอยู่ที่ทำงานเดิมไปเถอะ เธอทำไม่ได้หรอก ยึดติดมาก ยึดติดกับโลกข้างนอกมากๆ ยึดติดกับ การที่จะ รวยจะต้องมีเงินเท่านู้นเท่านี้เท่านั้น การที่ชีวิตจะดีต้องเป็นแบบนู้นแบบนี้เท่านั้น ถามว่ามองอนาคตไหม มอง แต่มันมองในแง่ที่ ขาด นี่คือลักษณะของเขา คราวนี้ คนนี้นะที่เกลียดคุณ เขาอาจจะเกลียดเปิดเผย หรืออาจจะเกลียดไม่เปิดเผยก็ได้ แต่ว่าจากที่ตาเห็นก็คือเกลียดเปิดเผยนะ แต่คุณอาจจะไม่รู้ก็ได้อะนะคะ คราวนี้ เวลาที่คนเกลียดคุณอะ ชีวิตของคุณจะดีขึ้นยังไงรู้ปะตาอธิบายให้ฟังก่อนจะเปิด energy ของเขาอะ มันมาอยู่ที่คุณ เวลาที่คุณเห็นว่ามีคนเกลียดเราอะ คุณอย่าไปโฟกัสที่ ฉันผิดหรอ ฉันไม่ดีหรอ จริงๆอะมันอาจจะผิดแล้วไม่ดีก็ได้ มันไม่ใช่ฉัน มันไม่ใช่คุณ โอเคไหม แต่เวลาที่ใครเกลียดคุณน่ะ นั่นหมายความว่าคุณสำคัญกับเขา เขามีคุณอยู่ในหัว 80% ในสมองเลยนะ ยิ่งคนไหนที่จับผิดคุณนะ คุณยิ่งเป็นคนสำคัญกับเขามากๆ อันนี้คือการคิดในแง่ดี ยิ่งเขาเกลียดคุณมากๆ เวลาคุณทำอะไร คุณก็จะเป็นที่สนใจ เช่นตาเนี่ย คอมเมนต์ไม่ดีใช่ไหม สำหรับคอมเมนต์ไม่ดีคนที่เกลียดตานะ สมัยก่อนตาก็หน่อย สมัยนี้ตาแบบเฉย แต่ตารู้สึกดีที่ว่า อ๋อ อารมณ์เหมือนแบบ แอนตี้อ่ะ เวลาทำอะไรก็สนใจอ่ะ เวลาขยับนิดนึงก็เอาละ อย่างเงี้ยค่ะ มันหมายความว่าเราอ่ะ เป็นจุดสนใจของเขา เราเป็นคนดังของเขา โอเคไหม เพราะฉะนั้นน่ะ อย่าไปคิดว่าคุณไม่ดี คุณน่ะดีแล้ว แต่เขาอ่ะ ไม่ปกติ โอเคไหมคะ คราวนี้ชีวิตของคุณยิ่งดียังไง ตาอยากรู้ ยิ่ง energy เขาเข้ามาเนี่ย อย่าไปคิดไม่ดีนะ การที่มีคนเกลียดเราไม่ได้แปลว่าเราจะต้องไปใส่ใจ โอเคปะ โอเค ยิ่งเขาเกลียดคุณเนี่ย เขาอะนะคะ คนคนนั้นอะ ชีวิตของคุณยิ่งดีก็คือว่า ถ้าคุณไม่ใส่ใจนะ จะต้องบอกก่อนนะ อย่าไปเอาพลังงานตัวเองไปใส่ใจสิ่งที่มันเป็นขยะ นะคะ ชีวิตของคุณมันจะมีแต่ การที่ คุณไม่ได้ไปสนใจเขา แต่คุณสนใจตัวเองในการที่แบบจะทำหรือปฏิบัติให้ชีวิตของคุณดีขึ้นกว่าเดิม ตอนนี้มันอาจจะดีอยู่ละ แต่คุณอาจจะมีบางอย่างเหมือนกันที่คุณอาจจะเคยเครียดกับคนคนนี้มาก่อน คนคนนี้นะ ที่คุณมาดู คำถามก็คือว่า การที่คุณเครียด การที่คุณเคยโทษตัวเองเพราะคนคนนี้ มัน จำเป็นขนาดนั้นไหม การที่คุณเครียด คุณมี energy ไม่ดี อาจจะเป็นสมัยก่อนก็ได้นะ คุณรู้สึกว่าทำอะไรไปมันก็ไม่เคยดีพอเลย มันไม่เคยพอดีกับเขาเลย คำถามก็คือ ถ้าคนที่มันเกลียดเราอะ ไม่ว่าคุณจะพยายามให้ตายเท่าไหร่อะ มันก็เกลียดเราอยู่ดี จะไปเสียเวลาทำให้เขาชอบทำไม ก็เขาเกลียดเราไปแล้ว เขามีอคติเชิงลบกับเราไปแล้ว ชีวิตของคุณจะดี จริงๆ ยิ่งดีเลย เพราะคุณจะเปลี่ยนมุมมอง มันจะไม่ใช่ปัญหาของคุณ ใครเกลียดเรา ใครไม่ชอบเรา มันเป็นปัญหาของใครคะ ของมัน ไม่ใช่ของเราถูกไหม เรามีหน้าที่เห็น โอเค เกลียดใช่ไหม ใครเกลียด ใครทุกข์ใช่ป่ะ แล้วทำไมคุณต้องมาทุกข์แทนเขา คุณจะไปข้างหน้า ใครเกลียดคุณไม่รู้ มันจะหยุดคุณไม่ได้ ใครที่คิดไม่ดีกับคุณก็ไม่รู้อีก คุณจะไม่สนใจมัน คุณจะมีแต่ไปข้างหน้า ไปข้างหน้า ก้าวต่อไปอีก พัฒนาต่อไปอีก ชีวิตมีมากขึ้นกว่านี้อีก ชีวิตดีมากขึ้นกว่านี้อีก ชีวิตมีความสุข ไม่ได้ไปยึดติดเกี่ยวกับวัตถุ ไม่จำเป็นจะต้องมีเงินเท่าไหร่ สิ่งที่ทำ ฉันมีความสุข ฉันทำด้วยใจ ก็พอ ชีวิตของคุณจะมีความสุข หาความสุขจากเรื่องเล็กๆน้อยๆ ในชีวิตประจำวันได้ ปล่อยวาง วางใจ ไม่แคร์ ไม่สน มันคือจุดอ่อนของคุณ ถ้าคุณกำลังสนใจเขา สนใจเขา มันจะเป็นจุดอ่อนของคุณทันที แต่ถ้าคุณปล่อยให้เขาอยู่ตรงนั้น เกลียดใช่ปะ ก็เกลียดต่อไป แต่คุณน่ะ ไปจิบชายามบ่ายละ คุณน่ะ ไปดูหนังกับแฟนละ คุณน่ะ ไปใช้ชีวิตแบบมีความสุขละ เขาจะเกลียดก็เกลียดต่อไป คุณก็ปล่อย โอเคไหม ชีวิตดีเพราะว่าอะไร สงบ ไม่ไปสนใจแล้ว ไม่ไปให้ค่าแล้ว ไม่ไปพยายามแล้ว มันเหนื่อย ควรจะเหนื่อยให้มันถูกที่ดีที่สุดนะคะ ขอดูชีวิตดีๆ ชีวิตคุณยิ่งดี ยิ่งเขาเกลียดพลังงานของคุณก็จะยิ่งพัฒนานะคะ โอ้ The Lover เห็นไหม ชีวิตของคุณก็จะมีแต่คนรัก เพราะคุณรักตัวเองเป็น ชีวิตของคุณก็จะเปลี่ยนแปลงมาในทิศทางที่ดีเห็นไหม สองใบนี้คือ Temperance กับ The Hierophant มีแต่คนช่วยเหลือคุณน่ะ มีแต่ไฟ เอาเป็นว่า ชีวิตดีๆของคุณ ชีวิตที่ยิ่งดีๆของคุณก็คือว่า เมื่อไหร่ที่คุณตกหลุมรักตัวเองนะ ฉันจะทำให้กับตัวเองก่อน ตัวของฉันเองต้องมาก่อน ฉันจะจ่ายเวลาให้กับตัวเองก่อน ฉันจะใช้ทุกวินาทีต่อไปนี้ ด้วยการที่จะไม่โทษตัวเอง ไม่ว่าตัวเอง ไม่ต่อว่าตัวเอง รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า รู้สึกว่าตัวเองมีคนเดียวบนโลกนี้ ถ้าคุณรู้สึกแบบนั้นได้ คุณคัดแยกขยะที่เน่าเหม็นไม่ให้มันมาอยู่ในใจแล้วอะ ชีวิตของคุณก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมากๆเลยค่ะ ทั้งการหาความรู้ การเป็นที่ยอมรับ โดยคนที่ควรที่จะยอมรับคุณ คนที่เห็นคุณค่าของคุณ คนที่เห็นว่าคุณเป็นอาจารย์ คนที่เห็นว่าคุณ สามารถปลดล็อกให้ความรู้พวกเขาเหล่านั้นได้ คุณจะได้รับการช่วยเหลือจากคนรอบข้างทั่วไปหมด เพราะว่า energy คุณเปลี่ยน ถ้าคุณไปโฟกัสกับความเกลียดชังของคนอื่น นั่นแปลว่า energy ของคุณก็จะไม่ชอบ และรู้สึกไม่ดีกับคนเหล่านั้น แล้วคุณก็จะไปดึงดูดคนที่มันไม่ถูกต้องเข้ามาในชีวิตณขณะนั้น แต่ถ้าคุณมองเห็นและไม่ได้ไปสนใจ The Devil กับ 8 ดาบตรงนั้น คุณก้าวออกมาค่อยๆมา คุณก็จะเจอแต่มิตรภาพที่ดี คนที่ช่วยเหลือคุณไปอยู่ที่ไหน ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ โอ้ย ความโก่งโกงของตา แล้วก็ชีวิตที่มั่นคงในเรื่องของ ตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน รวมถึงความรักสุขภาพด้วยนั่นเอง ไพ่ควีนถือเหรียญคือทุกๆอย่างในชีวิตคุณมีอยู่แล้ว แต่อย่าไป activate ผิดคน ผิดเรื่อง ผิดจุดนะคะ activate ให้มันถูกจุด แล้วคุณก็จะดึงดูดแต่คนที่ support คุณ คุณจะดึงดูดแต่พลังงานดีๆ คนที่รักคุณ รอด แล้วสุดท้ายก็คือ1ไม้เท้า อาจจะเป็นไปได้ว่าชีวิตที่ยิ่งดีของคุณน่ะ ยิ่งเขาเกลียด คุณยิ่งมีไฟ ยิ่งเขาไม่ชอบคุณ คุณยิ่งไปข้างหน้า คุณบินเหมือนนกฟีนิกซ์ คุณ ไม่ใช่แค่เดิน ไม่ใช่แค่วิ่ง แต่คุณติดปีก คุณมีปีก ปีกคือความรู้ของคุณ เวลาที่ กิ่งไม้มันหัก สมมติว่าคุณทำอะไรบางอย่างในชีวิตนะคะ แล้วมันล้มเหลว แต่คุณอย่าไปโฟกัสที่คุณล้มเหลว แต่คุณโฟกัสที่อย่างน้อยฉันก็ได้ทำ และพอได้ทำมันล้มเหลวใช่ไหม อย่างน้อยฉันก็ได้รู้ว่าทำแบบเนี้ยมันไม่ดี ฉันก็มีประสบการณ์ เอาไปปรับใช้กับ เรื่องราวหรือสิ่งที่อยากจะทำในอนาคตว่าจะไม่เจ็บแบบนั้นอีก คุณจะเป็นคนที่ไม่ใช่แค่พูด พูดอย่างเดียว พูดน้ำไหลไฟดับ แต่ไม่ลงมือทำ คุณจะทำล้มเหลว อาจจะน้อยบ้าง แต่ ทุกๆการล้มเหลวอ่ะ มันคือประสบการณ์ที่คุณจะเข้าใกล้ความสำเร็จ คนที่ ควรจะเสียใจที่เกิดมาเลยบนโลกนี้คือคนแบบไหนรู้ไหม คนที่ ดีแต่พูด แต่ไม่เคยทำ เพราะกลัวล้มเหลว แต่คนที่สำเร็จคือเขาล้มเหลวมาไม่รู้กี่ ร้อยรอบ แต่เขาทำมันตลอดจนเขาสำเร็จ คนแบบเนี้ยคือคนที่คู่ควรและน่ายกย่อง เพราะ อย่าลืม เราเกิดมา เราไม่ใช่ AI เราเป็นมนุษย์ เรามีความรู้สึก และเราเกิดมาเพื่อ สร้างบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าทิ้งร่องรอย ไว้บนโลกนี้ ร่องรอยของคุณมันจะเป็นแบบไหน คุณเลือกได้เลย นะคะ ประมาณนี้นะคะ จากไพ่ 11 ใบนี้ แค่ใบนี้ก็พอแล้ว แต่ว่า ก่อนจะเป็นใบนี้เนี่ย ที่เป็นไพ่ใบสุดท้ายเนี่ย คุณอาจจะต้องมีการคัดแยก โฟกัส ต้นไม้ที่คุณปลูก หรือสิ่งที่คุณคิด อย่าไปเผลอให้อัตตามันมายึดครองอะค่ะ อัตตามันก็มีด้านที่ดีกับด้านที่ไม่ดีถูกไหม ไอ้อัตตาลบๆอะอย่าให้มันมาจองจำคุณ ไม่ให้คุณไปไหน ถ้าคุณเห็นยังไงคุณก็ไปข้างหน้า คุณก็ move on ไปได้อยู่แล้วนะคะ เพราะคุณคือที่รัก คุณคือความรัก โอเคไหม โอเค วันนี้มาแบบสั้นๆ ไพ่ออราเคิลอยากบอกคุณว่าอะไร ขอ4ใบไปเลยค่ะ Face your fear จงเผชิญหน้ากับความกลัวของคุณ สิ่งที่เจออยู่คือบทเรียน อย่าต่อต้านมันจะเหนื่อย โอเค ถ้ามันมีความกลัวบางอย่างเกิดขึ้น กลัวคนไม่รัก กลัวคนไม่ยอมรับ คำถามก็คือ ถ้าเรากลัวตรงนี้อยู่ เวลาเราจะมองอะค่ะ มันอาจจะเป็นเพราะว่าเรายังไม่ยอมรับในตัวเองบางอย่างก็ได้ ถ้าเป็นความกลัวบางอย่างนะ มองมันให้เห็นว่าไอ้สิ่งที่คุณต้องการทำเพื่อคนอื่น ไอ้สิ่งที่คุณต้องการให้คนอื่นยอมรับอะ เราอะต้องไปแก้ตรงไหน มันไม่ได้แก้ที่คนอื่น มันแก้ที่ตัวเราเองนะคะ โอเค Cleansing คุณกำลังได้รับการชำระล้าง หมายความว่างี้ค่ะ เวลาที่คุณเจอกับขยะ แล้วมันเหม็นใช่ไหม คุณก็ต้องเก็บมันไปทิ้ง หรือบางทีอะ น้ำมันไหลออกมาจากขยะนั้นน่ะ แล้วมันเหม็น คุณก็ต้องชำระถูกไหม เพราะฉะนั้นนะคะ อะไรที่มันอยู่ในใจคุณอยู่ตอนนี้ ชีวิตของคุณมันจะดียิ่งขึ้นไปเนี่ย คุณต้องเห็นให้ได้ก่อน การที่คุณกลัวคนจะเกลียดคุณ บางคนกลัวคนจะเกลียดเราเนี่ย มันเป็นเพราะอะไร ถ้าคุณมองเห็นต้นตอได้ คุณก็ชำระล้างได้นะคะ คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นรองใคร คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อกลัวใคร แต่คุณเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตของตัวเอง Take the lead คุณเป็นเจ้านาย คุณเป็นผู้นำ หากคุณบอกว่าทำอะไรไม่ได้ แสดงว่ายังไม่พยายามมากพอ อันนี้แปลจากไพ่นะคะ คุณคือหัวหน้า เพราะฉะนั้นคุณมีภูมิปัญญา คุณมีความรู้อยู่ในตัวเองอยู่แล้ว ทำไม่ทำอีกเรื่อง แต่มี activate มันให้ตรงจุดใช่ไหมที่ตาบอก ไพ่ใบนี้คือโฟกัส โฟกัสตรงจุด ความสำเร็จต้องใช้เวลา ความสำเร็จไม่มีคำว่าเป็นเส้นตรงนะคะ มันอาจจะยากบ้าง ต้องข้ามภูเขาบ้าง อาจจะเหนื่อยบ้าง อาจจะเบื่อบ้าง แต่จะต้องกล้าที่จะก้าวต่อไป จะล้มเหลวก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็ได้ลงมือทำ ถูกไหม การที่บางคนพูดแต่ไม่เคยทำอ่ะ อันนั้นน่ะ มันไม่น่ายกย่องนะคะ โอเคไหม ถึงแม้ว่าคุณจะละเลยการโฟกัสไปบ้าง แต่ตารู้สึกว่า energy ของคุณน่ะ คุณดึงตัวเองกลับมาได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ย้ำอีกรอบ โฟกัสสิ่งไหน สิ่งนั้นเติบโตนั่นเองนะคะ นี่คือเรื่องราวของคน Random นี้ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกๆคนจะได้รับพลังงานด้านบวก แล้วก็การ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกม แล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Smiling Tarot by Ta ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ